เมื่อพระนเรศวรอัญเชิญเชษฐภคินีเสด็จถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วก็หาได้กลับคืนพิษณุโลกโดยทันทีไม่ยังทรงพักผ่อนอิริยาบถอยู่ในพระราชวังจันทร์เกษมอีกหลายเพลา จนกระทั่งวันหนึ่งมาเร็วจากเมืองกำแพงเพชรได้นำข่าวด่วนมากราบบังคมทูลพระมหาธรรมราชาว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม บัดนี้ทหารหงสาวดีคุมพวกไทยใหญ่หลายพันคนเข้ามาทำทางในราชอาณาจักรพระพุทธเจ้าข้ากษัตริย์ไทยทรงขมวดพระโขนงแล้วตรัสถาม จากไหนถึงไหน มอตมะมุ่งตรงมายังกำแพงเพชรพระพุทธเจ้าข้าใครเป็นผู้ควบคุม นั่นทสูกับราชสังครามพระพุทธเจ้าข้า รัชทายาทหนุ่มซึ่งประทับฟังอยู่ด้วยทรงตบพระเพลาชาติใหญ่ ไอ้พม่าบังอาจนักจะขออนุญาตก่อนก็หาไม่หรือถือว่าอยุธยาเป็นประเทศราชจึงได้ทำตามอำเภอใจ สงบอารมณ์ไว้พระราชบิดาปรามอย่าวู่วามสิลูก มันทำเช่นนี้เพื่อเตรียมเดินทัพมาคุกคามเรานะเสด็จพ่อ พระมหาธรรมราชาทรงพยักพัก สาเหตุเกิดจากนั่นทบุเรงระแวงเจ้าเพราะเห็นฝีมือเมื่อครั้งตีเมืองลุมเมืองคัง ยุพราชกรุงศรีอยุธยาทรงขั้นพระสวน ฮ่าฮ่าฮ่าสักวันหนึ่งคงได้เห็นกัน ตรัสจบก็ทอดพระเนตรเห็นราชมนูทำลับลับล่อๆอยู่ที่พระทวารแสดงทีท่าว่ามีธุระสำคัญจึงทรงลงจากแท่นประทับเสด็จไปหาทหารเอกคู่พระทัย วันนี้เจ้าของสาวดีนำสารฉบับนี้มาให้ข้าพระพุทธเจ้าราชมนูกราบทูลและกำชับว่าต้องถวายในที่ลับตาคนพะยะค่ะ พระนเรศวรทรงรับมาเปิดผนึกแล้วทรงอักษรอยู่ครู่ใหญ่จึงตรัสว่า ข่าวจากเจ้าหญิงสุพยาลักษณ์ทหารเอกซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้า ถ้าเช่นนั้นภาระของข้าพระพุทธเจ้าก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ยังไม่เสร็จ มือทั้งสองพนมขึ้นเหนือหัว ข้าพระพุทธเจ้าคอยฟังกระแสรับสั่งอยู่จงตามข้ามาพะยะค่ะ รัชทายาทแห่งศรีอยุธยาทรงย่างบาทช้าๆพลางตรัสถามราชมนู มีหญิงได้ครองใจเจ้าหรือยังขณะนี้หามีไม่พะยะค่ะ หากคิดจะมีแล้วก็ต้องรักเดียวใจเดียวอย่าลิอ่านปันใจให้สตรีอื่นเป็นอันขาดข้าพระพุทธเจ้าขอรับใส่เกล้า เจ้าหญิงสุพยาลักษณ์แจ้งมาว่ายุพราชทรงบอกทหารเอกมังกยอชวาพระเชษฐาของเธอได้มเหสีใหม่อีกองค์ เมื่อราชมนูฟังโดยดุษฎีไม่ออกความเห็นแต่ประการใดพระนเรศวรจึงตรัสต่อไป ความยุ่งยากในครอบครัวจึงเกิดขึ้นเนื่องด้วยราชธิดาพระเจ้ากรุงอังวะเอกอัครมเหสีเดิมแสดงท่าทีหึงหวงออกมาจนมังกยอชวาลงอาญาตบตีจนเลือดตกยางออก ถึงเพียงนั้นเจียวหรือพะยะค่ะ พระนเรศวรทรงพยักพักก่อนตรัสอีก เรื่องลุกลามใหญ่โตเมื่อราชธิดาส่งสารพร้อมผ้าซับโลหิตให้คนถือไปฟ้องพระบิดา ข้าพระพุทธเจ้าเดาว่าอังวะกับหงสาวดีเห็นที่แตกคอกันคราวนี้ใช่พระเจ้ากรุงอังวะแต่งทูตไปเกลี้ยกล่อมพระเจ้าแปรและตองอูรวมทั้งเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ให้ตัดไมตรีกับหงสาวดีแต่หาสำเร็จไม่เพราะสามเมืองนี้ขั้นคล้ามต่อแสนยานุภาพอันเกรียงไกรของบุเรงนองซึ่งทรงสะสมไว้ก่อนสวรรคต พระเจ้านันทบุเรงทรงจัดการสถานใดพะยะค่ะเจ้าหญิงบอกมาในสารว่าทหารรามันเตรียมยกทัพไปตีกรุงอังวะ ราชมนูถอนใจใหญ่ เรื่องนี้สาเหตุเกิดจากพระมหาปราชาโดยแท้จงจำไว้ว่าตัณหาราคะย่อมก่อให้เกิดความวิบัติชิบหายอย่างใหญ่หลวงขึ้นได้หากมนุษย์เราไม่รู้จักใช้มันให้ถูกทาง ข้าพระพุทธเจ้าจะจดจำใส่ใจไปจนวันตาย เมื่อเสด็จถึงห้องโถงด้านหลังพระราชวังซึ่งเป็นโรงซ้อมอาวุธของขุนทหารชั้นผู้ใหญ่รัชทายาทแห่งกรุงศรีอยุธยาก็ทรงย่างบาทเข้าไปในนั้นพลางตรัสว่า หลังการรบกับชาวไทยใหญ่ในเมืองรุมเมืองคังแล้วมือทั้งสองของข้าไม่ได้แตะต้องดาบอีกเลยเรามาไล่ลำเอาเหงื่อกันสักพักเถิด ทหารเอกคู่พระทัยจึงตรัสไปหยิบดาบหวายสำหรับซ้อมมือมาถวายแก่องค์ยุพราชเราเริ่มไหว้ครูด้วยท่าเทพพนมและปฐมพรหมสี่หน้า บัดนั้นขุนวังได้เข้ามาถวายบังคมและกราบทูลว่า ขอเดชะพระอาญามีพ้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวมีกระแสรับสั่งเรียกหาพระพุทธเจ้าข้า รัชทายาททรงหยุดไล่ลำและวางดาบหวายก่อนตรัสถาม เสด็จพ่อมีราชกิจสิ่งใดหรือ ทูตพม่านำสารมาถวายพระพุทธเจ้าข้า ได้ฟังดังนั้นพระนเรศวรก็กระวีกระวาดเข้าเฝ้าพระปิตุลงโดยทันที พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงสั่งเกณฑ์ทหารอยุธยาไปช่วยปราบกรุงอังวะซึ่งแข็งเมือง พระมหาธรรมราชาทรงบอก พ่อจึงแต่งตั้งเจ้าให้เป็นแม่ทัพ ยุพราชหนุ่มทูลถามว่า นอกจากอยุธยาเราแล้วยังมีกองทัพประเทศอื่นอีกหรือไม่เสด็จพ่อ แปรตองอูเชียงใหม่และเวียงจันทร์ก็ถูกเกณฑ์ด้วยกำหนดให้ทุกทัพถึงหงสาวดีพร้อมกันในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหน้า พระนเรศวรทรงขมวดพระโขนง เหตุไฉนนันทบุเรงจึงมีรับสั่งกระทันหันเช่นนี้เพราะเหลือเวลาอีกไม่กี่เพลา เพราะเหลืออีกไม่กี่เพลา กษัตริย์ศรีอยุธยาทรงถอนพระทัย แต่เราบิดพลิ้วหาได้ไหมหม่อมฉันขออนุญาตพาองค์ขาวไปด้วยตามใจเจ้าส่วนไพร่พลทหารเลวจะเกณฑ์ขึ้นใหม่จากหัวเมืองฝ่ายเหนือใหญ่จึงทำเช่นนั้นเพื่อเก็บพวกที่ผ่านการฝึกปรือจนมีฝีมือไว้รักษาพระนครจะมีล่าช้าไปหรือถึงเคลื่อนทัพวันนี้ก็ไม่ทันตามกำหนดอยู่แล้วพะยะค่ะสุดแท้แต่ลูกจะเห็นสมควร หม่อมฉันขอกราบทูลเสด็จพ่อด้วยใจจริงว่าไม่อยากเห็นคนของเราสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อจรรโลงความยิ่งใหญ่ให้แก่ผู้การประเทศ พระมหาธรรมราชาทรงนิ่งอึ้งอยู่ครู่หนึ่งจึงตรัสออกมา ระวังตัวหน่อยองค์ดำ ขอกล่าวถึงเมืองหงสาวดีซึ่งทัพกษัตริย์ทั้งสี่ยกมาตั้งค่ายอยู่ที่ชานกรุงกันพลักพร้อมคงขาดแต่ทหารศรีอยุธยาเพียงทัพเดียวเท่านั้นจึงทำให้พระเจ้านันทบุเรงเต้นเล่าเล่าด้วยความพิโรธขณะตรัสกับมังกยอชวาราชโอรสว่า ชลอยอยุธยาจะเข้ากับอังวะเป็นแน่จึงแกล้งเดินทัพล่าช้ากว่ากำหนด พระมหาปราชาก็ทรงสนับสนุนทันทีใช่พะยะค่ะ มาเร็วของเรารายงานว่าแม่ทัพอยุธยาคือนเรศวร ถ้าเช่นนั้นมันก็ทรยศเป็นกบฏต่อแผ่นดิน กษัตริย์พม่าผงกพระเศียรช้าๆ เจ้าอยู่ทางนี้จงหาทางกำจัดเสียอย่าทิ้งไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามสืบต่อไป วางพระทัยหม่อมฉันเถิดเสด็จพ่อ เมื่อพระเจ้านันทบุเรงยาตราทัพหลวงออกจากหงสาวดีมุ่งสู่กรุงอังวะแล้วมหาปราชามังกยอชวาก็ทรงดำเนินแผนการโค่นล้มพระนเรศวรคู่ปรับคนสำคัญโดยเรียกนายทหารรามันผู้มีฝีมือสองคนคือพญาเกียรติและพญารามเข้าเฝ้าก่อนตรัสถามว่า พระชนกนาถของเราชุบเลี้ยงท่านเป็นอย่างดีทรงเมตตากรุณาเหนือกว่าข้าทหารผู้อื่นใช่หรือไม่ พญาเกียรติหันไปสบตาเพื่อนคู่หูก่อนกราบทูล ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้าเป็นความจริงดังนั้นพะยะค่ะ บัดนี้เสด็จพ่อมีราชกิจสำคัญต้องใช้ท่าน ข้าพระพุทธเจ้าคอยฟังกระแสรับสั่งอยู่แล้ว ด้วยนเรศวรยุพราชอยุธยาเอาใจออกห่างจากหงสาวดี จะให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองทำประการใดพญารามทูลถามบ้าง จงยกฐานมอญไปดักที่เมืองแคลงก่อนองค์ดำเดินทัพมาถึง เมื่อเห็นสองพญานิ่งอึ้งมหาปราชาจึงตรัสต่อไป เราจะสั่งกรมการเมืองต้อนรับขับสู้พวกท่านเป็นอันดีแล้วให้ยั้งทัพนเรศวรไว้ที่นั่นเพื่อพวกท่านจะได้ลอบสังหารเสียหากไม่มีโอกาสก็จงบดขยี้โดยฐานมอญซึ่งซุ่มคอยท่าอยู่ ใหญ่ไม่ปล่อยให้ยุพราชศรีอยุธยาล่วงเข้าหงสาวดีเสียก่อนแล้วจึงหาเรื่องจับประหารเราพะยะค่ะพญาเกียรติตั้งปัญหามังกยอชวาสายเสียน ทำเช่นนั้นไม่ได้เพราะฝีมือรบของนเรศวรฉกาจนักหากมันไม่ยอมให้จับแต่โดยดีการนองเลือดจะเกิดขึ้นทำความเสียหายแก่พระนครของเรา ข้าพระพุทธเจ้าจะปฏิบัติตามพระประสงค์จงยกไปแต่เพลานี้ สองพญาจึงเร่งระดมไพร่พลมอญจำนวนหนึ่งรีบรุดเดินทัพสู่เมืองแคลงครั้นถึงแล้วก็ซุ่มกำลังไว้ยังชายป่าอันเป็นเขตติดต่อกับหงสาวดี ต่อจากนั้นพญาเกียรติและพญารามก็พากันเข้าเมืองเพื่อนมัสการพระมหาเถรคันช่องพระอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาอาคมซึ่งเป็นชาวรามัญเช่นเดียวกันกับตน เจริญพรเถิด พระเถระผู้ใหญ่เอ่ยทักเมื่อเห็นสองศิษย์หมอบกราบแทบเท้า จะไปไหนกันเหล่านี้ ข้าพเจ้ารับอาสามหาปราชามาทำกิจสำคัญในเมืองนี้พระยารามชี้แจงจึงแวะถามทุกสุขพระคุณท่าน มหาเถรเพ่งพินิจพิจารณาใบหน้าศิษย์ทั้งสองอยู่ครู่ใหญ่ก่อนกล่าวว่า ราศีของพวกเจ้าดูเศร้าหมองคล้ายคนชะตาถึงฆาต พญาเกียรติสะดุ้งสุดตัว เห็นจะเป็นเพราะนอนไม่หลับมาหลายราตรีแล้วกำมังขอรับมีกังวลสิ่งใดหรือ งานครั้งนี้ใหญ่หลวงนักถ้าเป็นความลับก็อย่าพูด พญารามพนมมือขึ้นเหนือหัวก่อนเล่าว่า มหาอุปราชมีรับสั่งให้ข้าพเจ้าทั้งสองมากำจัดศัตรูของแผ่นดินอาตมาไม่อยากฟัง ผู้นั้นคือยุพราชแห่งกรุงศรีอยุธยา คราวนี้มหาเถรคันช่องหูผึ่ง ไหนเจ้าว่าใครนะ พระนเรศวร ขรัวเฒ่าชาวรามันมองหน้าสองพญาทีละคนแล้วเอ่ยช้าๆองค์ดำเป็นศิษย์อาตมาเช่นเดียวกัน จริงหรือขอรับพญาเกียรติถามอาตมาเป็นสงฆ์กล่าวเท็จหาได้ไหม ถ้าเช่นนั้นจะให้ข้าพเจ้าทำฉันใด ดวงชะตาขององค์รัชทายาทอยุธยาแข็งนักต่อไปจะได้เป็นใหญ่ในสุวรรณภูมิเทียบเท่าพระเจ้าปราบสิบทิศบุเรงนอง สองพญาได้ยินดังนั้นก็ตัวสั่นงันงกตกประหม่าจนพูดสิ่งใดไม่ออก เจ้าเคยบอกอาตมาว่า มหาเถรกล่าวอีก พวกพม่ากดขี่ข่มเหงชาวมอญอย่างสาหัสมิใช่หรือ ถูกแล้วขอรับพญารามรับคำ แต่คนอยุธยามีอัจฉาสายงดงามเมตตากรุณาต่อสัตว์ผู้ยากเจ้าจงไปปรึกษาหารือกันเอาเองเถิดว่าจะทำประการใดอย่าให้อาตมาชี้แจงมากไปกว่านี้เลยเพราะไม่ใช่กิจของสงฆ์ ทั้งสองคนมองตากันอยู่ครู่หนึ่งพญาเกียรติจึงเอ่ยออกมา ข้าพเจ้าขอมอบให้พระคุณท่านเป็นผู้แนะนำ มหาเถรได้ฟังก็ย้อนถามว่า มีทางเดินอยู่สองสายสว่างและมืดเจ้าสมัครใจเลือกเดินเส้นใด สว่างขอรับ ไปพำนักอยู่ที่บ้านกำนันจนกว่าอาตมาจะให้คนไปตาม สองพญาก้มลงกราบงามสามครั้งแล้วพากันลงไปจากกุฏิด้วยความโล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก ไอ้พูนไอ้พูนโว้ย เถระผู้เฒ่าตะโกนเรียกลูกศิษย์ซึ่งนั่งปั้นยาลูกกรอยู่ข้างใน ข้ามีธุระด่วน ท่านอาจารย์จะใช้สิ่งใดเลยขอรับ ตั้งแต่บัดนี้เอ็งจงวางมือจากโกรงบทยาไปคอยดักพระนเรศวรซึ่งจะยาตราทัพผ่านที่นี้เมื่อพบแล้วจงกราบทูลว่าให้เสด็จมาหาข้าทันทีอย่าแวะพักที่ใดเป็นอันขาด ลูกศิษย์ก้นกุฏิของพระมหาเถรคันช่องจึงรีบจัดเสบียงกลังอันมีข้าวคั่วและเนื้อเค็มใส่ย่ามออกเดินทางไปยังชายป่าซึ่งเป็นปากทางเข้าเมืองแกลงแต่เพลานั้นเมื่อถึงแล้วก็ขัดห้างนอนรอพระนเรศวรอยู่บนต้นไม้ใหญ่ พอย่างเข้าวันที่สามก็แลเห็นทัพอยุธยามีทั้งกองม้าและพลเดินเท้ายาตรามาตามสถลมากไอ้พูนจึงโดดลงจากห้างยืนขวางทางพลางโบกมือเป็นสัญญาณให้หยุดทัพ บัดนั้นออกพระศรีธมรัตมองคอมเมนเห็นชาวบ้านเต้นหย่อยๆอยู่ตรงหน้าก็ชักดาบออกจากฝักกระตุ้นม้าเข้าไปหาแล้วตวาดว่า เจ้าเป็นใครยายบังอาจมาขวางทัพศรีอยุธยาเช่นนี้ ไอ้พูนตัวสั่นงันงกยกมือไหว้ปลกปลก ข้าพเจ้าเป็นศิษย์พระมหาเถรคันชอง มีธุระสิ่งใดหรือ ท่านอาจารย์ให้มาทูลเชิญพระนเรศวรเสด็จไปวัดก่อนแวะที่อื่นขอรับ เมื่อได้ฟังดังนั้นทหารเอกคู่พระทัยก็นำความขึ้นกราบบังคมทูลองค์รัชทายาทซึ่งประทับบนหลังอาชาสีหมอกใต้ร่มพฤกษาพระนเรศวรจึงมีกระแสรับสั่งยั้งทัพที่ชายป่ามอบให้อนุชาเอกาทศรถควบคุมแทนแล้วทรงเรียกราชมนูติดตามเสด็จสู่อารามหลวงแต่เพียงผู้เดียว